นะครับตีกันยังดุเลยนะครับนกครับ นี่ครับ ยังดุเลยครับ มาแล้วครับผม เดินอยู่นี่ครับ นี่ครับมาแล้วใกล้แล้วครับ ใกล้โอ้ข้างหน้าชานเลยครับ ก็ก่อนไปทำงานครับผม มีเวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วครับ พอดีผมได้ยินเสียงหลิ่วตันขัน ออกมาส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ ก็เลยจอดฟังตรงนี้ครับได้ยินเสียงหลิ่วตันขันเสียงกลางไปใหญ่เลยครับไม่รู้มายังไงครับนกหลังบ้านผมเองนะครับ วันนี้ผมก็เลยเอาเพชรนรสิงห์ออกมาสักแป๊บนะครับเผื่อมันเข้านะครับเห็นมันเข้านะครับ เพชรนรสิงห์ก็ ใบไม้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับรีบนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นเลยนะครับ ขึ้นต้นสะเดานี่นะครับ มีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ โหครับตอนนี้ตีกันอย่างแรงเลยครับ มีหลิ่วตันตัวหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับ ผมได้ยินหลิ่วตันนะครับผมเลยเอาเพชรนรสิงห์มานะครับ อยู่หลังบ้านผมนี่เองครับ นี่นะครับโอ้ดูครับดูครับ โอ้โหอย่างดุเลยครับนกครับไม่รู้หลิ่วตันตัวนี้มาจากไหนนะมาเจอเจ้าถิ่นนะครับ เจ้าถิ่นเป็นเจ้าเสียงเล็กนะครับเสียงเล็กอยู่นี่นะครับ เนี่ยครับเจ้าถิ่นเป็นเสียงเล็กนะครับ นี่ครับนี่ครับ หลิ่วตันเสียงใหญ่นะครับไม่รู้มาจากไหนนะครับหลิ่วตันตัวนี้ผมไม่เคยได้ยินเลยนะครับ ตอนนี้กลายเป็นไม่สนใจนกต่อนะครับตอนแรกหลิ่วตันเข้ามาหานกต่อนะครับ แต่ว่าตัวเสียงเล็กเจ้าถิ่นนะครับ ตามเข้ามาไล่ครับ ตอนนี้ยังไม่หนีกันนะครับยังสู้กันอยู่นะครับ ยังไม่แพ้กันนะครับ นี่ครับยังไม่แพ้กันนะครับยังสู้กันอยู่นะครับ โอ้โหเสียดายเลยครับไม่งั้นได้หลิ่วตันไปแล้วครับท่านเจ้าถิ่นตัวนี้ไม่เข้ามาครับ ครับตีกันนะครับ เพชรนรสิงห์ก็ยังเรียกอยู่ครับ โอ้โหดุมากเลยครับนก นี่ครับดุมากเลยนะครับทั้งเจ้า ถิ่นเจ้า หลิ่วตันนะครับ ลงมาบ้างแล้วครับ ปึ๊บต่ำลงมาแล้วครับ ต่ำลงมาแล้วครับ นี่ครับนี่ครับ ใกล้ถึงนกต่อแล้ว โอ้โหใกล้แล้วครับตอนนี้ครับ ใกล้มากแล้วครับนี่ใกล้มากแล้วครับ เนี่ยเพชรนรสิงห์อยู่นี่นะครับ เดินอยู่นี่ครับ นี่ครับมาแล้วใกล้แล้วครับ ใกล้โอ้ข้างหน้าชาร์จเลยครับ โอ้โหใบไม้เป็นใบไม้เก่านะผมไม่ได้แซมใหม่นะครับ นกไม่กล้าเหยียบเลยครับ ใบไม้เก่าๆนะครับผมหยิบนกออกมาเลยนะครับ พเนียดไม่ได้แซมนะผมรีบนะครับ ตอนนี้ประมาณ 7:30 นะครับก่อนไปทำงานครับ ไม่รู้นกจะกล้าเหยียบหรือเปล่านะครับ นกป่านะครับเดินอยู่ครับ ครับไม่กล้าเหยียบครับกระโดดขึ้นไปแล้วครับ ไม่กล้านะครับเพราะใบไม้มันแห้งนะครับ ไม่กล้าเหยียบคอนครับใบไม้มันแห้งไปนะครับ บินอยู่นะครับ ไม่แน่นะครับถ้ามีเวลานี่น่าจะเหยียบนะครับนี่ผมไม่มีเวลานะครับ ก็ให้เวลาอีกประมาณ10 นาทีนะครับ ผมต้องรีบไปทำงานนะครับ ขยับมาใกล้แล้วครับผม มีโอกาสจะหลงคอนได้นะครับ โอ้โหมีนกตัวหนึ่งเข้ามารวมต้นกันแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปตีกันครับข้างบนครับ คงไม่ได้นะครับผมหมดเวลานะครับ นกมันมีมาร่วมต้นอีกตัวครับ ไล่ตีกันอยู่ด้านบนนะครับ นี่ครับ ตีกันอยู่ด้านบนนะครับ ต่อนกเขาครับ ต่อนกเขาครับ นี่ครับ นกดุมากเลยนะครับ แต่ว่ามันมีนกหลายตัวแล้วก็เป็นนกถิ่นกับนก ตัวนี้น่าจะเป็นนกที่หลุดมาครับหรือย้ายถิ่นมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ มาเจอเจ้าถิ่นนะครับ เจอเจ้าถิ่นก็ไล่ตีกันอยู่ครับ เสียดายนะครับ นะครับตีกันยังดุเลยนะครับนกครับ นี่ครับ ยังดุเลยครับ เสียงเจ้าถิ่นครับเสียงเล็กๆนะครับ แขกออกไปแล้วตัวนึงหนีไปแล้วครับ ดูมาสนใจนกต่อแล้วครับ ครับเข้ามาหานกต่อแล้วครับ วิ่งลงมาแล้วครับ มาแล้วครับผม โอ้โหมาอย่างใกล้ครับแต่ไม่ ข้างหลังนะครับไม่ยอมเข้าข้างหน้านะครับ เข้ามาข้างหลังแล้วครับ นี่ครับอยู่ด้านหลังนี่ครับ ปึ๊บมาด้านหลังแล้วครับ ปึ๊บนะครับด้านหลังครับ ด้านข้างครับ ปึ๊บ ครับอยู่ด้านหลังครับตอนนี้ครับ ขึ้นบนไปแล้ว ก็เสียดายนะครับ ผม ไม่ได้เปลี่ยน ใบไม้นะเพราะว่าผมรีบนะครับ ขึ้นด้านบนไปแล้ว ขยับนะครับ ขยับเดินไปเดินมาครับ ตอนนี้ ถ้ามีเวลาอีกสักหน่อยก็น่าจะไม่พลาดนะครับ นี่ผมก็จะหมดเวลาแล้วครับเหลือไม่กี่นาทีก็ต้องไปแล้วครับ แล้วก็มีเจ้าของที่นะครับ เจ้าของที่ก็มา จ้องรออยู่นะครับก็เห็นว่าผมต่อนกเขาเลยไม่ออกมานะครับเขาก็ นั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เนี่ยสตาร์ทแล้วครับพงออกมาแล้วครับตัวเนี้ย นี่นะครับเจ้าของที่นะครับ นี่ออกมาแล้วครับ นี่นะครับ คงจะไม่ได้นะครับต้องมาวันหลังครับผม ไม่เป็นไรครับ อยู่ใกล้บ้านครับ นะครับวันนี้ก็จบ เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ครับ นี่ครับมาแล้วครับนกก็ออกไปครับ นกออกต้นกันนะครับ เรียบร้อยครับ ไม่เป็นไรครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเก็บนกก่อนนะครับ